ครูตัดเลยนะคะอะไรที่มันจะทำให้ครูจิตหมองครูตัด อะไรที่มันจะทำให้ครูจะต้องไปว่าเขาครูตัด อะไรที่มันจะทำให้ครูรู้สึกว่าเขาไม่ได้ดั่งใจครูเลยครูตัด ครูมีหน้าที่ตัดเลยตัดเลยชับชับชับตัดเลยตัดเลยชับชับชับอย่างเงี้ยค่ะ ตัดเลยค่ะ แล้วจิตมันถูกฝึก มันว่าง มันเคลียร์ มันเคลียร์ทุกคน มันไม่โกรธมันไม่เกลียดมันไม่ว่ามันมันเคลียร์มันเห็นอะไรเป็นดีไปหมดอ่ะเห็นคนนี้ก็น่ารักเห็นคนนี้ก็ใจดีเห็นคนนี้ก็อยากทำบุญด้วยเห็นคนนี้ก็แบบมันเป็นการเคลียร์ เสร็จแล้วค่ะ หลังจากที่คุณเคลียร์ได้ฟังนะคะคุณจะเหลือพื้นที่เยอะมากในร่างกายของคุณ คุณเคลียร์มันออกไปคุณไม่เอากรรมเข้ามาคุณไม่รับมนุษย์ทุกวันนี้ก็แปลกอะ อะไรที่เป็นกรรมรับเข้าใส่ตนอะไรเป็นของดีปัดให้คนอื่น นี่คือเรื่องจริง เขาไปทำบุญกัน เวอร์อะ อะไรเป็นบุญปัดให้คนอื่นอะไรเป็นกรรมเอาเข้าตัว แต่อันสิ่งดีๆไม่ทำนะโอ้ยสาธุนะเสมือนฉันได้ทำกับเธอเลยนะโอ้ยอนุโมทนาสาธุไอ้ดีๆไม่ทำกลัวเสียฟอร์ม ฟอร์มเยอะ ทุกคนคะ เพราะฉะนั้น คุณอาจจะไปเห็นมหาเศรษฐีหลายๆคนครูคะหนูไปเห็นเนี่ยเขารวยรวยเป็นพันล้านหมื่นล้านกำลังสร้าง โรงงานเป็นพันล้านเลยครูเขาไม่เห็นมาสอนอะไรแบบครูเลยเขาไม่เห็นมาพูดเรื่องบุญเรื่องกรรมแบบครูเลยทุกคนคะคนเรามีกรรมและบุญเป็นแดนเกิด คนเรามนุษย์เราทุกคนมีวาระของการหมดบุญหมดกรรม ต่างกัน เขาอาจจะเป็นเทพเทวดานางฟ้าที่สร้างบุญสร้างกุศลมาเยอะมากลำบากตากตำยิ่งกว่าพวกคุณในชาตินี้เป็นล้านเท่าเขามาถึงชาตินี้เขาถึงทรมานแค่ไม่กี่ปีพอครบอายุ30แม่งเป็นพันล้านหมื่นล้านเรียบร้อยสบายดี เห็นอะไรหรือยัง มันคือสิ่งที่เขาสร้างมาแล้วเราไม่รู้ว่าเราสร้างอะไรเพราะฉะนั้นเรามาเคลียร์กรรมเราไม่ดีกว่าเหรอเพื่อให้บุญที่เราจะเบิกหรือทรัพย์ที่เราจะเบิกมันเห็นผลไวแล้วมันก็ขึ้นแบบครูเนี่ยเห็นหรือยัง ทุกคนครูก็ไม่ได้แบบว่าจะมาสอนธรรมะจ๋าหรือว่าจะมาสอนคุณขายของจ๋าหรือว่าจะมาทำอะไรจ๋าๆนะครูก็ได้ทุกสไตล์เลยนะทุกคนเป็นครูในเวอร์ชั่นที่ครูมีความสุขในแต่ละวันน่ะวันนี้อยากพูดเรื่องนี้พรุ่งนี้อยากพูดเรื่องนั้น นี่คือคนเป็นโค ใช่ไหมเดี๋ยวพี่โคได้บุญนะเพราะพี่โคอ่ะ ไม่ให้ครูเป็นอะไรเลยเห็นไหม ทุกคนคิดดูนะ ถ้าวันนี้เรารู้วิธีอ่ะ คุณไม่ต้องเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนที่ ลำบากตั้งแต่เด็กมา สู้ชีวิต ล้มลุกคลุกคลานกินไข่ฟองเดียว5คนกินข้าวคลุกเกลือ ทำไมเราต้องให้ชีวิตเราเป็นอย่างนั้นด้วยเหรอ ก็ชีวิตจะดีๆลอยๆรวยๆแล้วมาเจอครูพี่พรกูไม่ต้องลนทดขนาดนั้นเลยแค่กูมีชีวิตสวยๆลอยๆสร้างบุญสร้างกุศลมาเจอครูพี่พรครูทำตามครูพี่พรบอกป๊อโตโตตอนนี้กูมีพันล้านเกินครูพี่พรไปแล้วอย่างเงี้ยมันไม่สวยกว่าเหรอมันไม่ดีกว่าเหรอ จริงไหม เพราะฉะนั้นค่ะทุกคนอย่าเอาชีวิตเราไปเปรียบกับใครหรืออย่าเอาชีวิตครูไปเปรียบกับคนนั้นคนนี้คนโน้น วาระบุญและวาระกรรมของแต่ละคนไม่มีวันเท่ากันค่ะ นะคะครูเนี่ยรอดจาก 3% แล้วมามีเป็นหลักนี้ครูว่านี่คือพรอันประเสริฐที่ยิ่งใหญ่ที่เขาส่งให้ครูแล้วเพราะฉะนั้นครูจะไม่เปรียบเทียบเพื่อให้เขาเสียใจครูจะไม่เปรียบเทียบตัวเองเลยแม้แต่กระแบะมือเดียว เพราะครูรู้ว่าครูทำดีที่สุดแล้ว เข้าข้างตัวเองทำดีที่สุดแล้วนะคะ แล้ววันนี้คุณน่ะทำดีกันหรือยังไม่ต้องเปรียบเทียบเลยทุกคนเดี๋ยวสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาจะน้อยใจนะคะเขาให้เรามาแล้วเพราะฉะนั้นค่ะเริ่มวันนี้ค่ะทุกคนเคลียร์เลยค่ะเคลียร์ตัวเองเคลียร์จิตเคลียร์ใจมันไม่ได้ง่ายหรอกทุกคนเพราะว่าอะไรดินน้ำลมไฟทุกวันนี้โอ้โหเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยว ผัวเข้าบ้านดึกเดี๋ยวผัวกินเหล้าเมาเดี๋ยวลูกไปเที่ยวกับเพื่อนเดี๋ยวอะไรมันจะมาให้กูนั่งอารมณ์ดีเหมือนครูพี่พรได้ยังไง อย่างเงี้ย ใช่ไหมคะ ทุกคนเป็นไหม โลกภายนอกค่ะ มันชอบดึงโลกภายในของเราแบบนี้แหละ ถ้าวันนี้คุณไม่เปลี่ยนโลกภายในของคุณจริงๆอะค่ะ ไม่ต้องถามหาค่ะ ไม่ต้องไปถามหาอะไรอะไรอะไรให้มันวุ่นวายอะทุกคนยอมรับความวุ่นวายชะตากรรมไป นะ